โห วันๆ ก็กินแต่ปลาเผา ปิ้งกบ ส้มตำ ตำบักหุ่งตลอดเลย มึงไม่เคยทำอย่างอื่นให้แดกเลยเหรอไอ้เหลือ บ้านมึงอ่ะ พี่จงพี่ชาเคยกินไหมล่ะ โอ้โห ดูดิวันเนี้ย มีพิเศษหน่อย ขนมจีนอ่ะ ก็ช่วยหน่อย แต่เอ้ย นอกนั้นก็เหมือนเดิม แต่ละวันเช้าก็แดกส้มตำ เที่ยงก็แดกส้มตำ ยามบ่ายก็แดกส้มตำอีกแล้ว มาตกดึกตอนเย็นก็แดกส้มตำอีกแล้ว ไอ้เหลือ มึงไม่เคยทำอย่างอื่นเลยในชีวิตมึงอะ มีแต่ส้มตำ ปลาเผา ปิ้งกบ บ่บักห่ามึงไอ้เหลือ
มึงจะบ่นทำไมเนี่ย
ก็กูไม่ชอบอะส้มตำอะ เฮ้ยแชมป์ อย่าเพิ่งกินหมด ตักส้มตำให้นะ
อ้าว
เออ
โคตรแม่งเอ้ย แซ่บปะ
แซ่บ แซ่บ
แม่มันกรอบ